อาจารย์คะช่วงนี้รู้สึกเหนื่อย หน่ายโอ้โหเหนื่อยแล้วก็หน่ายนะ กับงานแนะนำหน่อยค่ะ โอ้เธอนี่ขั้นสุดเลยนะ <laughs> มันมีอะไรมันมีอะไรก่อนนี้อีกไหมเหนื่อย เหนื่อยเนาะ ฟังนะนี่ภาษาดีมาก เหนื่อยก่อน หน่าย นะสองขั้นเนี้ยฉันว่าโอเค เธอยังสามารถดึงตัวเองกลับมาสู่จุดของการเออมีพลังในการทำงานใหม่ได้ถูกไหมคิดคิดเอาไว้ว่า มันมีค่าใช้จ่ายรออยู่คิดเอาไว้ เหนื่อยได้เหนื่อยได้ พักแล้ว มีพลังให้ไวแล้วก็กลับไปทำหน้าที่เออทำตามบทบาทหน้าที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ แต่ขีดเส้นไว้นิดนึงอย่าให้ไปถึงขั้นหนืดหนักหน่วง เลเวลนี้อันตรายมาก นะเลเวลนี้อันตรายมากถ้าหนืดหนักหน่วงเมื่อไหร่ มันจะถูกพลังงาน ในตัวเราที่เราคิดไม่ดีอ่ะคำว่าคิดไม่ดีคำว่าคิดไม่ดีอะไรคิดไม่ดีกับตัวเอง คิดไม่ดีกับสิ่งที่เราทำ เราไม่ชอบสิ่งที่เราทำนั่นแหละเราเบื่อสิ่งที่เราทำนั่นแหละนั่นคือความคิดที่ไม่ดีแล้วมันรวมกันเห็นไหมความรู้สึกไม่ดีเห็นไหมรวมรวม รวมมากๆรวมมากไม่หนักเว้ย พอหนักปุ๊บมันจะดึงตัวเองทันทีหมายความว่า ไอ้จากความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเออรู้สึกแค่คิดเฉยๆเนี่ย แค่เป็นความรู้สึกมันจะดึงร่างกายหมายความว่า วันหนึ่งเธอเธอจะไม่อยากตื่นขึ้นไปทำงานวันนั้นน่ะเธอให้ระวังให้ดีเลยอย่าให้มันเกิดขึ้นแบบ ขอลาละแกล้งป่วย หรือว่าหาข้อบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ทำงานนั่นแหละครับเรียกว่าหนักหนืดละหนืด แล้วก็หนักหนักนี่คือเข้าอาการแบบว่านอนจมอยู่กับที่นอนไม่ทำอะไร ไม่ไปไหนอยู่ในห้องเก็บตัวนี่แหละครับระวัง มันเป็นอาการทางพลังงานเนาะหรือว่าอาการทางความรู้สึกที่สะสมไปมากๆเข้าจะมีผลต่อร่างกายแล้วก็มีผลต่อชีวิตเรา อืมถามว่าทำยังไงเปลี่ยนความรู้สึกจ้ะ เมื่อไรก็ตามที่รู้สึก เบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังให้เปลี่ยนทิศทางของความรู้สึกไปสู่สิ่งที่ชอบ อะไรอ่ะที่เธอเลิกงานแล้วเธอจะกระดิกระดาอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายอ่ะโอ้โหการที่ไป กินเบียร์สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยดูสาวๆนั่นคือสิ่งที่กระดิกระดาและจะมีพลังงานมาก เราก็จะเฝ้ารอเมื่อไหร่จะเลิกงานเมื่อไหร่จะแบบได้ไปวันศุกร์นี่หรอไหม เออเปลี่ยนวิถีมันทันที เสร็จแล้วคืออะไรก็ได้ที่มันที่มันเปลี่ยนความรู้สึกอย่าให้เราตกค้างอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ดีนานครับ ถ้านานเมื่อไหร่เราจะไม่รู้ตัวแล้วก็โดนเลยโดนมันเล่นแหละตัวเรามันเล่นตัวเอง เออถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะชอบช้อปปิ้ง ฉันต้องไปเดินตลาดนัดเนี่ยเออไม่รู้แหละ เงินมีงบเท่านี้ตั้งไว้ห้าร้อยกูจะซื้อแม่งให้แหลก กูจะซื้อแม่งสาแก่ใจเลยมีอยู่ห้าร้อยเนี่ยเห็นไหมแล้วพอซื้อแล้วรู้สึกอารมณ์ดีเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์ พรุ่งนี้ไปทำงานใหม่เห็นไหม มันก็จะมันจะสร้างสมดุลในในชีวิตตัวเองให้เกิดขึ้นแต่จงสะกิดใจนิดนึงว่า ถ้าเป็นงานที่เราทำแล้วรู้สึกเบื่อ มากๆเข้าอ่ะคุณจะต้องคิดสมัยว่าอะไรอะไรที่มัน ทำแล้วมันไม่ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนี้จะดีกว่าถ้าเลือกได้นะหมายความว่า ถ้าเราสามารถเลือกได้เราจะทำงานที่เรารู้สึกดีกับงาน จะดีกว่า แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ดีกับงานนั่นแหละครับเป็นสัญญาณเตือนที่ เตรียมตัว